รักขาสลายขาดไปอีหลีนอ บอกรักพี่ไดโนเสาร์ผู้เบียนตรงนั่งกำดังบอกรักอยู่ที่งานใหม่พี่ชายไอ้จำไปละหลงว่ากันมาได้แต่งกับพี่เขาลูกนี้ใจไอซ้อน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 ไม่นอนไอกันสลายส่งกายมาไอก็ทันทนใจเขาสอนให้เขาซ้อน เออเออ เออ น้องโตเกียวแพ้สวัสดีค่ะ หอนคนเดียวพวกน้ำคนโตคำเพลินน้องที่ยืนตาเตือนจนใจเจือนหนาวรักน้อง พอเห็นผู้บ่าวพยายามตัวเรามาลวงบ่อนตัวน้องบ่เราผู้สอนตาลาลอลอลอเดี๋ยวตรงคนทองเสียงจวดไปบังไปแสนน้องที่ยืนทองแกแต่แผ่นพื้นบ้านที่ว่าหันเสือไว้ตามใจอ่อนพวาจาจำเสียงทั้ง เขาสัญญา ให้เขาลืม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ขอเสียงคนมากวนหน่อยค่ะ เสียงดังต่ำต่ำดังตั้งกะละว่าดังต่ำมาลูกผู้บางคนมีสนานเสียงดังต่ำมาลูกผู้บางคนมีสนานทุกพยานใจแตกอยู่ห่างกันเลยอย่างตั้งหลังเชื่อแต่ไอ้หัวใจผู้ใจเสียงลงลอยแล้วหลังตั้งไล่ปีไล่ปีหมอเที่ยงของเราเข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 ากันเด้อจะบอกหน้า หัวหา แค่ฟังไปแซ่ตันหาลองลองหนึ่งทางจากหัวใจใจของไปลอยไป ลงลงถ้าละลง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 ที่ป่าดังมา ลงลงถ้าละลอยลอยไปลงใจใหญ่ลงลงสลายเพียวเพียวตกลงคารม มาสอง โอ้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  สาวยโสยืนโหยืนหอ เธอที่น้องเดินตามมาเด้อ ใจจะเธอบอกพี่มองหัว ลงทัดทวนในใจยาง หากะหักไว้กับตัวแทน บนแฟนของน้องคนเก่าใจเขาเอาเขามัน ใจเขาหักเขามันปวดใจเอาหัวไหลเลือดไหลลงใจยังยังลงที่ของน้องของน้องไอ้ของน้องของน้องจะลงหอนไว้ส่งเสียงแต่ว่าเสียงหัวใจพี่น้องหัวใจหอก็ไงแฟนตีให้ไปยืนว่าใจของอ้ายต้นหัวจะตายหัวจะ น้องเองเจ็บใจ บ่ลืมใจ เจ้าพี่น้องเจ้า เฮ้เฮ้เฮ้ ขอบคุณค่ะ
สวัสดี
อ่ากำลังลงมาพี่น้อง กำลังลงมาเป็นพุ่มเป็นพวงลงมา
พี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษ ที่ให้ความรักความเมตตากับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอนำท่านเข้าสู่การแสดงโชว์ ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง การแสดงโชว์นี้เพื่อตอบแทน
โอ้ยเจ้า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 
รวบรวมเหล่า
อ้าวพออยู่คอมเมนต์ก่อน
พี่น้องชาวศรีสะเกษ
คอมเมนต์ค่ะ
มื้อนี้ ม่วนมื้อนี้ลงล็อกไปตั้งแต่เกินพี่ลูก
เพื่อตอบแทน
คือมันม่วนไปตั้งแต่เกิน พอฟังเกินแล้วบ่มีหม่องเสียบ่มีหม่องเสียจังหม่องคือดีดีไปตั้งแต่เกินบ่ว่าสิเป็นเราช่วงเดิน ช่วงเดินมื้อนี้ลงล็อกมากๆเลยสุดยอดเลย ถึงสองก่อนบ่มีหม่องเสีย เสียงมาเต็มพลังเสียงมาเต็มมื้อนี้บ่มีลา
แต่ว่าออกดังค่ะ
สุดยอดเลย เออออกหนังบ่ยังค่อยๆแก้ไปในใน
เป็นวัดนิดหน่อย
เฮาเวลาเฮาลำเฮาต้องคิดว่าหม้องไหนมันสิออกดังเฮาพยายามอย่าให้มันออก พยายามว่าปากกว้างๆออกดังก็บ่หลายออกดังบ่หลาย ออกดังบ่หลาย มื้อนี้ มื้อนี้คำว่าออกดังมันสิออกเพราะเพราะเป็นรูป ออกบ่หลายถือว่าดี ถือว่าดี ภาพรวมแล้วถือว่าดีดีดีสุดยอดยอดมื้อนี้บ่มีบ่มีบ่มีผิดจักหม้อง ดีดีดีจังว่าเจ้าคนพอดีเลย
มื้อนี้ตอบโจทย์ได้ดีมาก
เปิดตัวนี่สุดยอดเกินเนี่ยสุดยอดมากเลย
สวยบ่ค่ะ
เอามาเล่นโดนแทน
บ่ซ้ำเมื่อคืนนี่บ่ อ่า
ว่า บ่ได้เงี่ยงหูฟังบ่นะ
สุดบ่ลงโตว่า
<laughs>
สุดสุด
หวานบ่ค่ะ
อันนั้นมันเรื่องของชัว
เพื่อนก็สีม่วงค่ะ อันนี้หนูยืมซื้อเลยบอมแบมมา
เออ ช่วยเพิ่นอย่างเงี้ยจังหน่อยเอาบ่ได้ถือว่าโอเค ดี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  สุดยอด <coughs> ระบบเสียงมาเต็ม คือพลังเสียงพลังปอดพลังเสียงมาเต็มมื้อนี้บ่มีลาบ่มีลาบ่มีลาตามที่พ่อพ่อยืนฟังเออมื้อคืนแม่เนาะมื้อคืนนี่แม่แต่ว่ามื้อนี้มื้อ
ค่ะ
มื้อนี้มันสองก่อนมื้อคืนมันสามก่อนมันเป็นลาก่อนที่สามมื้อคืนนี่ <coughs> พลังเสียงบ่ถึงแต่ว่ามื้อนี้สุดยอด
ค่ะ
อ่าเอาดีลูกดีดี
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อ
เออดีไปหน้าดีไปหน้าสุดยอดเลย
แม่ติ๋มว่าจังไดค่ะมื้อนี้
มื้อนี้คะแนน
วันนี้โอเคมาก
โอเคมากกว่าทุกวันกว่าทุกมื้อนี่แหละถ้าเสียงมันลงล็อกมันก็จะเป็นแบบนี้
อืม
เฮาสิบ่ได้ฝืนไป ตามที่แม่บอกอะล่ะถ้าเสียงบ่ลงล็อกถ้ามันมันเอื้อนหลายๆเพราะว่าหนูยังประคองเสียงบ่ได้
อืมอืม
วันนี้ดีแล้วก็ดีมาก
เออแม่ฟังฟังเป็นครูว่ะ
ภูมิใจดีใจตอบโจทย์ได้
เออ
แม้กระทั่งลมซาคนหลายใจ
เออ
ที่แม่บอกเห็นบ่ดนตรีเป็นแบบนี้ในแผ่นก็จะเป็นแบบนึงแต่ดนตรีสาวน้อยจะเป็นแบบนี้เพราะว่าแม่ลองมาก่อนแม่ฮู้ว่าบ่ต้องบ่ต้องไปคิดยากแม่ลมซาคนหลายใจตอนตอนตอนที่ว่าไปมีเสียงก็ตอบโจทย์ได้ดีมากเพราะว่าแม่ฟังอยู่บ่ได้บ่ได้มานั่งเบิ่งหน้าเวที
อืม พอก็นอนฟังบ่ได้บ่ได้มานั่นหรอกเพราะว่าพออันพอก็นอนฟังอยู่นั่นแหละเออก่อนนี้ก็เข้าท่าตัวนี้ว่า
ลมซากับมวล ก่อนก่อนนี้ก็เข้าทางกัน
เออแม่นเอามาโชว์ก็ได้เพราะว่ามันก็เข้าท่ากัน
แม่นถ้าอยากเปลี่ยนก็ลมซาได้
ก่อนลมซาเด้ เข้าลมซา <coughs> พอนอนฟังอยู่นะบ่ได้ออกมานั่นหรอก
เปลี่ยนกันบอกครูปอโลดแล้วเปลี่ยนสคริปต์อยากเปลี่ยนบ้าง
เอาเปลี่ยนกันก็ได้เปลี่ยนกันก็ได้เออลมซาก็ใช้ได้ที่ว่า
เปลี่ยนกัน มื้อนี้ หลงมนต์คนสีซ้อจักสองมือลมซาจักสองมือไป
เออ เออ
ได้
พอตอบโจทย์ทั้งสองก่อนก่อนเลยใช้ได้
โจทย์ มื้อนี้พลังเสียงมาเต็ม
ไป โอ้ย <laughs> เอานี้กันนั่นเอาดีลูกดีอ่ะสุดยอดสุดยอดอ่าอ่าอ่า
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
อ่า คร
เออั
บ
โอเครักรัก
ทีมงานสาวน้อยเพชร
ทุกอย่างตอบโจทย์ได้ดีนี่แหละนี่แหละคนที่ภูมิใจคือตัวหนูเองแหละค่ะตัวแม่แม่ก็ภูมิใจพ่ออาทิตย์ก็ภูมิใจเพราะว่าลูกตอบโจทย์ได้บ่ไหลบ่เยอะไปให้มันประคองประคองสายกลาง
จ้า เออ
มันตอบโจทย์ได้ดีคือพ่อกับแม่ก็ภูมิใจหลายๆคนบ่ว่าสิเป็นผู้แหลมก็ภูมิใจทุกคนตอบโจทย์ได้คือมันฟังแล้วมันสบายใจ
แม่น แม่น
เออ
ฟังแล้วมันลื่นหูนะลูก
มันเลื่อนหูมันโอเค
พยายามพยายามจะเล่นหลายแต่เล่นหลายเฮาเสียงเขาสิไหลเฮาประคองไว้เอออย่าเล่นหลายเอาซ้ำเสียงเฮาอะ
ถ้าเล่นหลายมันไหล เพราะว่าประคองเสียงบ่ได้
แต่ว่ามื้อนี้คือสุดยอดเลยน่ะ
สุดยอด
พอไปยืนฟังอยู่จนคนชิงลุกได้เออแม่นพุ่นพูดอ่ะสองโป้เลยเห็นบ่
สองโป้เลย สองโป้เลย
มีโป้ที่สาม
อ่าโอเค
พูดอ่ะ <laughs> สุดยอดให้ได้สิดูนะไปครับครับไปลูกไป
คนลุกคนลุก
มื้อนี้สิมาคอมเมนต์น้องโซเฟียถ่ายรูปดิอ่ะมื้อนี้สิมาเอาอ่ะ <coughs> คอมเมนต์ลูกสาวหล้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มื้อนี้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อีหล่ารำก่อนไหนก่อน
อีดาลอง
รำก่อนไหนก่อนลูก
หัวใจหัวใจว่าพ่อแสนจ้ะ
เออห้อยใจบังไว้แสนการที่ <coughs> หนูรำมื้อนี้น้ำเสียงจังหวะเพราะว่าอ่าดนตรีเฮามันก็สิเร็วจักหน่อยแม่นบ่เร็วกว่าในแผ่นจักหน่อยแม่นบ่ล่ะแต่ว่าน้ำเสียงเนี่ยหนักแน่นดีหนักแน่นดีเด้อก่อนนี้เด้อเอาก่อนนี้หนักแน่นดีสิบ่คือสิบ่คือแต่หลังๆที่ที่หนูร้องมา <coughs> ร้องร้องไปร้องไปไปไปโยนท้ายๆสุดยอดเลยลูก มื้อนี้ น้ำเสียงให้ได้แบบนี้ สิบสองปีน้ำเสียง โอ้สุดยอดเลย บ่มีเสียงตกบ่มีเสียงลาก่อนนี้รู้ร้องได้ดีมาก เออร้องได้ดีมาก เอ่อแต่ละคำแต่ละคำเนี่ยมันชัดถ้อยชัดคำทุกคำที่หนูร้องมา แล้ว <coughs> ก่อนอื่นๆ ก่อนอื่นๆก็ให้ได้แบบนี้เด้อลูกเด้อ นี่ก่อนนี้ก็ร้องได้ดีเด้ร้องสุดยอดเด้ พี่แต่ว่าบ่ได้เกินเนาะอันได้เกินนี่สุดยอดเลยมันจะได้มันจะได้สมบูรณ์แบบนะ มื้อนี้ร้องได้ดีอ่าแล้ว เออ แล้วแม่นก่อนอื่นๆก็ให้ได้แบบนี้ ให้มันชัดถ้อยชัดคำแล้วไปโยนท้ายชัดถ้อยชัดคำไปโยนท้ายเออเขาเอิ้นว่า ขึ้นสวยลงสวยงามดีดีดีอ่าจบใจลูกเลย อ่าอ่าดีดีดีครับอาสำหรับคลิปนี้ก็เป็นสิ่งที่พอในคลิปนะขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำบุตร Official ครับ